คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ เราจะขึ้นบนดาดฟ้านะครับ เริ่มตั้งแต่ท่าเรือวัดอรุณราชวรารามไปถึงไอคอนสยามกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ ถ้าใครกลัวแบบการขึ้นเรือนะครับ ต้องบอกว่าถ้าขึ้นเรือลำนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าเรือไม่โคลงเลยนะครับเพราะว่าท้องเรือค่อนข้างใหญ่นะ ไม่ใช่เรือแคบๆนะครับ มีชั้นล่างนั่งได้ แล้วก็ชั้นบนเป็นดาดฟ้า มีเก้าอี้นั่งด้วยเช่นกันนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ นี่คือประเทศไทยนะครับ เรียนเชิญนั่งกินลมชมวิวไปพร้อมเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พอขึ้นมาเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วนะครับ เก็บตั๋วไว้ดีๆนะ ค่าเรือถ้าจากท่าช้างมา watarun 30 บาท แล้วก็จาก watarun ไปไอคอนสยามรู้สึกว่า 25 บาท หรือยังไงจำไม่ได้นะครับ 25 หรือ 30 เนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ ก็คือพอขึ้นมาข้างบนแล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะครับ ลมมันจะเข้ามาในไมค์ด้วย ก็เลยแบบปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปเลยนะครับ ก็มีเสียงลมด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ฟังกันแบบ เพลินๆนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยมีเสียงลมด้วยนะ ไม่ได้ตัดออกนะครับ ตรงนี้ก็ถึงท่าเรือราชินีแล้วนะครับ ตรงนี้เขาน่าจะกำลังสร้างแบบว่าท่าเรืออยู่นะครับ ประมาณว่าเมื่อก่อนเราจะเห็นเป็นโป๊ะแบบลอยน้ำเดี๋ยวนี้เขาจะปักเสาลงไปในดินด้วยนะครับให้มันมีความแน่นหนาแข็งแรงขึ้น เหมือนท่าเรือตามเดี๋ยวนี้ watarun นะครับเนาะท่าช้าง watarun ต่างๆก็แน่นหนานะครับแบบมันไม่ใช่โป๊ะมือเหมือนเมื่อก่อนแล้วที่มันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแต่ว่าเขาปักเสาลงไปด้วยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันมานานแล้วยังนะครับลักษณะแบบนี้นะเพราะว่าไม่ค่อยได้มาเรือเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบแปลกตานะครับแต่สำหรับคนอื่นที่เคย รู้อยู่แล้วเคยนั่งเรือบ่อยๆอยู่แล้วอันนี้เขาก็อาจจะรู้มาอยู่แล้วเนาะอาจจะไม่ประหลาดใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็นั่งกันไปต่อเลยนักท่องเที่ยวเยอะมาก สังเกตดูทุกคนนะครับตื่นเต้นมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันด้วยนะครับ
สะพาน สะพานนี้ก็ บริหาร
ตรงนี้สะพานพระปกเกล้ากับสะพานพุทธ ว้าวสวยมากลอดใต้ท้องสะพานไปเลย
ข้าง
ครั้งแรกนะเนี่ยที่ว่านั่งเรือลอดใต้ท้องสะพาน
สะพานนะครับ
พูดถึงว่าถ้าใครต้องการแบบความสะดวกสบายนะครับก็นั่งเรือนะครับมันจะรวดเร็วดีนะ สมมติว่าจาก watarun ไปICONSIAM ประมาณ10นาทีนะครับ ประมาณ 12-13 นาทีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไปรถยนต์ก็อาจจะช้าเพราะว่ามันรถติดเนาะแต่ว่าถ้ารถไฟฟ้าก็อีกแบบหนึ่งครับประมาณนี้แล้วแต่เลือกเลยนะครับ
สยามหรือ พี่น้องเอ๋ย ฝั่งตัว สยามใกล้ โรงแรม ยาว โรงแรม ค่าเรือแค่30บาท ล่องเรือ กับไซ
ท่าเรือราชวงศ์นะครับท่านี้ท่าเรือราชวงศ์ ใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน ไอคอนจะอยู่ด้านขวามือนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็คือถ้าขึ้นเรือแบบนี้เขาจะจอดไม่กี่ท่านะครับ จอดไม่บ่อยเหมือนเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ แต่ว่าแต่ละท่าเรือเขาก็จะมีเรือข้ามฟากกันอยู่แล้วนะครับ ถึงแล้วไอคอนสยามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แบบนี้นะครับ รูปลักษณ์ของไอคอนสยามนะครับ เราก็เตรียมตัวลงได้นะครับ ท่าเรือเขาจะมีเยอะนะครับ เวลาขากลับแล้วก็เลือกดูดีๆ จะมีท่าเรือข้ามฟากกับท่าเรือด่วนนะครับ ด้านหน้าห้างเขาจะมีลานน้ำพุเต้นระบำด้วยนะครับ เวลาประมาณ6โมงเย็นนะ นักท่องเที่ยวเตรียมตัวลงกันแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวลงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย